สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ขับดีขับมันเครื่องแรงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV V หก เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory สองจุดนะคะ push start นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ลายไม้รอบคันนะคะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมทนะคะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ดิจิตอลนะคะ มูนรูฟไฟฟ้านะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ เจ็ดพัน บาทเองนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมของผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มูนรูฟไฟฟ้าค่ะท็อปสุดม่านไฟฟ้าหลังด้วยนะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายน่าใช้ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ เครื่อง วี หก เลยนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ สภาพดีสุดๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรานั่งสบายนะคะหนูแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ผ่อนแค่ เจ็ดพัน บาทเองค่ะ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV V หก เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ